จ้ะ ตำบลบ้านเหล่า อยู่บ้านหนองแวงจ้ะ
อุดรเฮานี่บ่จ้ะ
บ่จ้ะ อยู่ทางสว่าง
โอ้ จ้ะ เจริญศิลป์ จ้ะ
จ้ะ อัน เอา อันแม่สิบอก อันสิทบทวนให้เบิ่งตัวก่อน มันเป็นเลขคำนวณชุดหกตัวจ้ะ
อันเลขคำนวณติแม่ คำนวณเอาบ่จ้ะ
แม่ เลขอันคำนวณใส่เลขอันวันเฮานี่ล่ะ
โอ้ เข้ามาจักงวดละจ้ะแม่
มันเข้าอันสามสี่งวดนี่แหละ แต่ว่าอันตอนตะกี้มันเข้ามาเรื่อยๆ มันมาหยุด มันมาผิดอันช่วงหนึ่งก็เลยบ่เข้า บัดนี้มันก็เริ่มเข้าจ้ะ
โอ้ เริ่มเข้าอีกแล้วติแม่
แม่น
เลขมีจักตัวจ้ะแม่
เลขหกตัว
เลขหกตัว
แม่นจ้ะ
งวดบางหนึ่งก็หกตัวคือกันบ่จ้ะแม่
หกตัวคือกัน
เข้า
เด้อ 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 มันแยกบนแยกล่าง แต่ว่าล่างเพิ่งจะแยกเฮ็ด แต่ว่าเที่ยวก่อนมันบ่เข้า เที่ยวนี้มันเข้า เที่ยวนี้มันเข้าทั้งบนทั้งล่าง บางวันที่ 2 เนี่ย
เลขหกตัวเข้าบนเข้าล่างเลยบ่แม่ แยกบนแยกล่างพร้อมบ่จ้ะ
แม่น เอา อันสิบอกให้เบิ่งอันสถิติเก่าที่อันวันที่ 2 เตรียม
จ้ะ
จดนะ 92
จ้ะ
62
งวด 16 นี่บ่แม่
บ่ งวดวันที่ 2 ให้เบิ่งวันที่อัน 2 สักวันที่ 2 ที่ผ่านมาน่ะ
จ้ะ จ้ะ แม่เว้าโลดจ้ะ
เออ 02
จ้ะ
32 72 42 นี่เป็นบน
บน
บาดนี้ล่าง
จ้ะ
92 6 โอ้ อัน 92 โอ้ 29
จ้ะ
69
จ้ะ
79 09
เข้าบนเข้าล่างเลย
39
จ้ะ
49 ตัวนี้เป็นวันที่ 2 บาดนี้วันที่ 16
เดี๋ยว
งวดที่มาเนี่ย
ที่ 16 เดี๋ยวเอาสมุดจดก่อนเด้อแม่เด้อ
3
ล่าง
92
92
62
62
42
42
72
72
02
02
32
32
แค่นี้ล่ะ อันขอฝากตัวเปิดตัวอันใหม่เด้อ ฝาก
<laughs> เคยบอกช่องใดบ่จ้ะแม่
บ่ ถ้าก็เปิดงวดอัน งวดนี้ล่ะจ้ะ
โอ้ คือสิดังแท้เนาะบาดนี้ นี่เด้อจ้ะ ก็ตามต่อเนาะค่ะ คุณแม่เอฟซีเพิ่นอยากแบ่งปันเด้อจ้ะ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 65 มันเข้าบนเข้าล่างเลยเด้อจ้ะ เลขเพิ่น 92 62 02 32 74 42 จ้ะ ก็ออกบนตรงๆ เลยเด้อค่ะ 42 บ่ได้กลับยากเนาะค่ะ บัดนี้เลขล่างเพิ่นมา 29 69 79 09 39 44 อันนี้ก็เข้าออกล่างเด้อค่ะ ป๊าด เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เอฟซี โชคดีแต่เนาะเฮาบาดนี่ นี่ล่ะจ้ะ เลขเพิ่น ของคุณแม่ เพิ่นให้มาจังซี่ล่ะจ้ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เลขแม่เพิ่นจะเป็นบนเป็นบน ล่างเป็นล่างเด้อจ้ะ เอฟซี บ่ต้องกลับยากเพิ่นว่า นี่เด้อจ้ะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 23 93 63 03 43 73 อันนี้บนเด้อจ้ะ บัดนี้เลขล่างเด้อจ้ะ เลขล่าง 92 62 32 42 72 02 จ้ะ นี่เด้อจ้ะ เลขคุณแม่เฮาเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ
ว่าบางใบหั่นล่ะ ถ้าแต่คนมาเอาหลานให้
นี่เด้อจ้ะ มักก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอฟซี เลขคุณแม่ศีล 5 พารวยว่าซั่น ตั้งชื่อฉายาให้แม่จั่งซี้ล่ะว่าซั่น อยากเปิดตัว เปิดตัวช่องแรกเด้อค่ะ แม่เพิ่นบ่เคยเว้าช่องใดค่ะ ถูกมาตลอดนั่นล่ะ แม่เพิ่นก็ศึกษาวิชาเนาะค่ะเนาะ แม่เพิ่นศึกษาวิชาคำนวณ สูตรคำนวณ ร่ำเรียนมาอย่างดีแม่เฮาว่า อยากแบ่งปันโชคลาภค่ะ ก็ให้ได้โชคได้ลาภนำแม่เฮาเด้อ เอฟซีก็เบิ่งนำกันนี่ล่ะจ้า แคปหน้าจอไว้ คันเลขเพิ่นเข้าเพิ่นก็จะเข้าคือเก่านั่นล่ะจ้ะ บ่ต้องกลับยากเนาะค่ะเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยเด้อจ้ะ ส่วนมากก็เข้าล่างเข้าบนเนาะแม่เนาะ
อันแต่กี้อันแม่ก็สิเอาคูณล่างคูณบนไว้อยู่บาดนี้ จ้ะ เลยมาอันแยกใหม่ เอาเลขล่างเฮ็ดพอเลขล่างนะ โอ้ เอาเลขอันท้ายที่มันออกแล้วนั่นมาเฮ็ด
จั่งบ่เปลืองเงินนะแม่เนาะ อันเห็นหลายตัวแล้วเขาก็ละถอยละเด้ ย้านละเด้
เออ
จ้ะ
ตอนเฮาอันนี้ใหม่ๆ เฮ็ดทีแรกนั่นบูม เฮาก็ได้เทื่อละหมื่นสองหมื่น บาดในช่วงมันบ่เข้า เฮาก็เลยถอย
<laughs> แต่เขาแยกบนแยกล่าง ซื้อกลับบ่นี่แม่
บ่
บ่กลับ
อันที่เฮ็ดมานี่มันจะออกตัวกลับ อันมี 3003 มันล่ะ
บ่
พวกเขาเจ้าเฮ็ดเลขเป็น เขาเจ้าจะบ่กลับเด้
บ่กลับมันบ่ไหว มันหลายเนาะแม่เนาะ <laughs> ถ้ากลับมันก็บ่ไหว มันหลายตัวนะจ๊ะ
แม่น ถ้ากลับมันก็บ่ไหว แบบว่า จ้ะ ตัวใดมันออกตรง เฮาก็จั่งเอาจังซี่นะ
จ้ะ จะได้บอกเพิ่นว่าบ่ต้องกลับเนาะแม่เนาะ เอาเน้นบนเน้นล่างไปโลด ฟันธงโลด <laughs> โอ้ย
แต่ว่าอัน ฝากอันฉายาอัน
จ้ะ
เปิดตัวใหม่ อันว่าอันแม่อันใส่อันชื่อว่าอันสิงหาพารวยเด้อ
สิงอีหยังก็แม่ว่าใหม่จ้ะ
อันชื่ออันนามนั่นว่าสิงหาพารวย
โอ้ จ้ะ จ้ะ <laughs> คุณแม่สิงหาพารวย <laughs> ว่าก็ถือ ตอนนั้นมันก็หายไปพักหนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นก็เซาคำนวณออกมา บัดทีนี้มันเริ่มเข้าอีกแล้วแม่เฮาว่า งวดที่แล้วเข้าทั้ง 09 ทั้ง 42 จ้ะ งวดนี้ก็เลยว่าจะต้องมาอีกแม่เฮาว่า เพิ่นเลยคำนวณให้ออกมาแบบนี้เด้อจ้ะ มักกะจัดไปนำแม่เฮาเด้อ ถ้าบ่มักกะ นี่ล่ะ แนมเบิ่งนำแม่พิมพ์นี่ล่ะ แนมเบิ่งนำกันพร้อมกันเลยเด้อจ้ะ แม่สิงหาพารวยจ้ะ แม่ว่าตั้งชื่อแบบนี้แล้วว่าซั่น ช่องแรกขอเปิดตัวเพิ่นว่า ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อแม่เฮาเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้แนวทาง มาแบ่งปันกันเนาะจ้ะ งวดนี้ก็ให้ได้โชคได้หมานนำแม่เฮา ให้เอฟซีทุกคนมีโชคมีลาภนำกันจ้า ค่ะ มีหยังก็แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ สุขภาพดีก็แบ่งปันกัน บอกต่อกันเด้อค่ะ DSG คู่กับคลอโรฟิลล์ คู่กับสบู่ผิวสวยหน้าใสเด้อจ้ะ เอฟซีสนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ แม่พิมพ์ก็ได้ไปส่งให้ซุมื้อละจ้ะ เดี๋ยวนี้ขายดีมากๆ เลยจ้ะ สามอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ คลอโรฟิลล์ก็เช้าแลง DSG ก็วันละเม็ดจ้ะ สบู่นี่ก็ใส่ล้างหน้าถูตัว แต่ว่าส่วนมากก็แม่พิมพ์ก็ใส่ล้างหน้านี่ล่ะจ้ะ ก้อนหนึ่งก็ใส่ได้ 3 เดือนพุ้นละ ของดีมีคุณภาพทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ สนใจก็ทักมาเด้อค่ะ มีดีแบ่งปันกันเนาะจ้ะเนาะ ของดีบอกต่อ รับประกันคุณภาพจ้ะ ของแท้ 100 เปอร์เซ็นต์เลยเด้อค่ะ สนใจก็ทักมาเด้อค่ะ แม่พิมพ์ก็ลงเบอร์โทรให้ตลอดเนาะค่ะเนาะ DSG ก็กินเช้าเม็ด แลงเม็ดก็ได้ หรือกินวันละเม็ดก็ดีจ้ะ สนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ